นี่ Mae Na สิพามาเบิ่งเห็ดหูหนูเนาะ ย่างเบิ่งว่ามันมีบ่ แถวเนี่ย เบิ่งปาน เจอแล้วจ้า เบิ่งเห็ดหูหนูโอ้ยว่าแม่นตายเหมือนแล้วนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเก็บ ป๊าดพี่น้องว่าแม่นเพิ่นดับแนวเหมือนแล้ว <laughs> หลังหิมะเอ้ยงามคัก เบิ่ง พุ่นน่ะโอ้ย เบิ่ง รับทราบพี่น้องเอ้ยนี่ ย่างแวะเบิ่งข้างทางเนาะว่า ไอเห็นปลาแบบปลานี่หูจักมาตั้ง ว่ามันยี่สิบกว่าปีบ่เที่ยวแต่บ่เคยผ่านหม้องนี้ มาโดนแล้วเนาะตั้งแต่เพิ่นตัด ถนนอัน มอเตอร์เวย์เนาะ เห็นมาน่ะเห็นบ่ งามคักพี่น้องเอ้ย จิแม่น เก็บใส่ถุงเนาะบ่ได้เอาอาวุธมาพี่น้อง <laughs> ปลาอันยังกำลังขึ้นใหม่ๆเด้นี่ กำลังออกใหม่ ตรงนี้ โอ้สุดยอดเลยจ้ะ นี่ ว่าแม่นเพิ่นดับแล้วที่ไหนเขากำลังออกนี่กำลังแตกนี่เนาะ อืมเกี่ย เก็บ เอาไปผัดเนาะ ผัดใส่ขิง ว่าแม่นเพิ่นไปแล้วน้ำอันน้ำแข็งเนาะพี่น้อง ยังอยู่ให้เห็นอยู่ตัวนี้ ปลานี่บ่แม่นปลาน้อยๆเด้อพี่น้องเอ้ยข้างทาง มันเขาไปเกิดอยู่ในหูนี่ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เจองูแหละเนาะ <laughs> นี่ งามคักเฮ้ย ผัด แซ่บคักเด้อนี่ นี่ไปเรื่อยๆเนาะ เก็บเล็กผสมหน่อยเนาะพี่น้อง อ่อนอ่อน มึง ตั้งออกอ่อนๆนะ ถึงออกบ่หลายก็ยังออกให้เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะเห็นเกือบซุขอนน่ะแหม นี่ เฮ้ยเบิ่งจูมกำลังขึ้นบ่ฮู้ว่าสิใหญ่รึสิตายไปหน้า ใหญ่ไปหน้ารึสิตายบ่ฮู้เบิ่งดูพุ่น ออกเต็มเลย เห็นบ่ขอน ออกช้ากว่าหมู่ ปล่อยไว้ให้ใหญ่ก่อน อีกสองสามอาทิตย์สิมาเบิ่ง